มาแล้วจ้าวันนี้ไปชุดรวมกันเนาะเราเนาะไปชุดรวมกันปังๆเลยค่ะ วันนี้ไม่แยกแล้วไม่แยกแล้วดาววีบวกดาวปกแล้วแต่ดวงนะคะวันนี้ค่ะน้องๆเมื่อคืนนี่โหสุดปังเลยเนาะ ดาววีไปออกดาวปกดาวปกมาออกดาววี บ้า อะไรเขาจะขนาดนั้นทำไมมันไอเนี่ย ไม่แน่ออกด้วยกันวันนี้ทั้งสองดาวเลยรวมกันเนาะ ไปลาวกาชาดเราไปตามนี้แล้วกัน คอยดูนะไม่แน่นะลาวกาชาดไป ของดาวปกก็ได้นะ ดาวปกติก็ได้นะมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ โอ้ยเมื่อคืนนี้พี่ยังกุมกระหมับเลย <laughs> แต่ยังดีนะ ได้2 3กันน่ะ ก็เอาตัวเด่นน่ะ มาจัดซะ ดาวปกติไม่อยากจะพูด เนาะพี่ก็บอกแล้วดาวสองดาวน่ะผสมกันเลยรวมกันเลย แล้วก็จัดชุดใหญ่ไปเลย โอ้ยเนาะ ดาวปกไปเอาของดาวอันนี้ไปออกหมดแล้วก็ดาว ดาววีออกดาวปกดาวปกออกดาววีเนาะ ทีนี้ลาวกาชาดของเราไม่ต้องไปแย่งใครเนาะ ขอให้ปังๆนี่เนาะ แต่ไม่แน่นะลาวกาชาดออกกับอาจจะไปโน่น เด่นๆของไอ้สามรัฐก็ได้นะแต่พี่ไปนะไอ้ตัวเบลเลอร์เบลล่าเลยวันเนี้ย ไม่รู้ความรู้สึก นะแต่ว่าความรู้สึกก็ได้แต่ว่าทำก็ได้เพราะทำออกมาได้ชอบเลยอะชอบเลยทำออกมาได้แต่ตัวใหญ่ๆเอฟเอฟวันนี้ปกติจะไม่ชอบเลยนะคะตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ชอบเลยชอบตัวเล็กๆทีนี้ทำได้วันนี้โห ชอบเลย จัดไปแล้วค่ะจัดไปแล้ว นะ โอเคนะคะ พูดไปอย่างนี้ก็แค่แนวทางนะคะ แค่แนวทาง เราก็ ว่ากันไปเนาะ พี่ก็ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรเราก็ช่างมันเถอะเนาะเราก็อยากจะให้แนวทางนะ ให้แนวทางแล้วก็ แค่แนวทางอะค่ะ ไม่ใช่ให้แนะนำให้เล่นการพนันหรอกแต่ว่าให้แค่แนวทางเนาะ เราก็ไม่ต้องเยอะไง บาทสองบาทคิดว่าไม่นักหนาเนาะเพราะหวยมันเยอะ หวยเยอะเราไม่ต้องไปนั่นเยอะ ต้องจิ้มเยอะเพราะไม่อยากจะแนะนำแนวทางอย่างนี้เนาะ ใครๆก็รู้กันแต่ก็แก้เซ็งแก้เหงาค่ะน้องๆเนาะ ว่าไหม โอเคนะคะประมาณนี้ค่ะเจอกันขอให้ทุกคนรวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะ